หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อของไอ้ไข่ วัดเจดีย์กันมาบ้าง โดยเฉพาะสายมูเตลูที่มีความเชื่อความศรัทธาแกร่งกล้า และอาจเคยมีประสบการณ์ได้รับโชคลาภสมหวังจากการบูชา เสียงร่ำลือถึงอภินิหารของไอ้ไข่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนอับโชคให้กลายเป็นเศรษฐีใหม่ ขออะไรก็ได้ขจรกระจายไปทั่ว เกิดกระแสคลื่นศรัทธาพากันมากราบไหว้ โดยเรื่องของความเชื่อความศรัทธาล้วนมีประวัติความเป็นมาทั้งสิ้น เช่นเดียวกับเรื่องของไอ้ไข่ วัดเจดีย์ที่กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชไปแล้ว และนี่คือ แปด เรื่องเล่าขานตำนานไอ้ไข่ วัดเจดีย์ หนึ่ง ตำนานเล่าว่าไอ้ไข่คือลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด ประวัติของไอ้ไข่มีการเล่าลือสืบต่อกันมาช้านานว่าไอ้ไข่เป็นวิญญาณของเด็กชายอายุประมาณสิบขวบ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่คอยติดตามหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เกจิอาจารย์ดังแห่งปากใต้ โดยเมื่อครั้งอดีตหลวงปู่ทวดเดินทางกลับมาจากกรุงศรีอยุธยาได้แวะมาปักกรดเดินธุดงค์มาถึงวัดร้างแห่งหนึ่ง และรับรู้ด้วยญาณว่าที่นี่มีทรัพย์สินโบราณฝังอยู่ และมีศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก จึงให้วิญญาณไอ้ไข่เฝ้าดูแลรักษาทรัพย์สินของแผ่นดินอยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของวัดเจดีย์ในปัจจุบัน แต่ก็มีอีกตำนานเล่าว่าไอ้ไข่คือเด็กลูกชาวบ้านแถวนั้นที่เคยวิ่งเล่นอยู่ในวัดตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นวัดโบราณมาก่อน ต่อมาตกน้ำเสียชีวิต และวิญญาณมีความผูกพันอยู่กับวัด เลยสถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ตลอดมา สอง ไอ้ไข่ไม่ใช่กุมารทอง เชื่อกันว่าไอ้ไข่ วัดเจดีย์นั้นสะสมบารมีด้วยการช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะเวลาที่ใครเดือดร้อนก็มักจะมาขอให้ไอ้ไข่ช่วยเหลือเสมอ บุญบารมีที่สั่งสมจึงส่งให้ดวงจิตของวิญญาณเด็กน้อย เป็นดวงจิตที่มีอิทธิฤทธิ์ ต่อมายังได้ช่วยเหลือสร้างความเจริญให้กับพุทธศาสนา เพราะได้กลายเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของผู้คนที่เลื่อมใส ทำให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างจังหวัด และนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เดินทางมาทำบุญที่วัดเจดีย์แห่งนี้ จึงมีคำเรียกขานไอ้ไข่ว่าเป็นเทพแห่งสามัญชน และไม่ใช่กุมารทองอย่างที่หลายคนเข้าใจผิด สาม ไอ้ไข่เป็นคำเรียกเด็กเล็กๆของชาวใต้ หลายคนอาจเข้าใจว่าวิญญาณดวงนี้ชื่อว่าไข่ แต่จริงๆแล้วเป็นคำใช้เรียกของชาวบ้านในภาคใต้ที่ใช้เรียกเด็กเล็กๆโดยทั่วไปเกี่ยวกับการเรียกไอ้ไข่ เมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน บางคนเห็นว่าไอ้ไข่เป็นผู้สูงอายุแล้ว จึงอยากให้เรียกว่าตาไข่หรือทวดไข่ เพื่อเป็นการให้ความเคารพ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ยังนิยมเรียกไอ้ไข่มากกว่า เพราะว่าเป็นวิญญาณของเด็ก มีเรื่องเล่าต่อกันมาเมื่อครั้งแรกๆที่ไอ้ไข่ปรากฏร่าง มีชาวบ้านเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณวัด แต่พอเข้าไปหาดูกลับไม่พบ และก็เป็นเช่นนี้อยู่เสมอ ก็เลยเรียกวิญญาณเด็กนี้ว่าเด็กวัด กลายเป็นที่มาของชื่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ สี่ พ่อเที่ยงจอมขมังเวทผู้แกะสลักรูปไม้ไอ้ไข่ พ่อเที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอินคารวาสจอมขมังเวทแห่งเมืองสิชล ฉายาเที่ยงหักเหล็ก รับรู้ถึงความมีอยู่ของวิญญาณไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์จึงได้แกะสลักรูปไม้ให้ด้วยไม้ทองหลางในยุคต้น แล้วนำมาวางให้คนกราบไหว้ แก้บน จนกระทั่งผุพังไปตามกาลเวลา อยู่มาคืนหนึ่ง ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พ่อเที่ยงได้นิมิตเห็นเด็กแก้ผ้า ยืนเปลือยกายกับพระจีวรสีคล้ำ และเอ่ยปากว่าช่วยแกะไม้ใหม่ให้เราที เราจะได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง พ่อเที่ยงจึงถามว่าใครหรือนี่ เด็กในนิมิตจึงบอกว่าเราไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ หลังจากนั้นพ่อเที่ยงจึงได้นำไม้ตะเคียนขาเกียบ ซึ่งเป็นไม้ที่มีโคนแยกกันมาแกะสลักในปลายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นั่นเอง และเป็นผู้อัญเชิญจิตวิญญาณไอ้ไข่มาสถิตในรูปแกะสลัก ประดิษฐานไว้ที่วัดเจดีย์เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้กราบไหว้สักการะมาจนถึงปัจจุบัน ห้า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เริ่มเป็นที่รู้จักเพราะความซน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พ่อท่านเทิมเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ในขณะนั้นได้จัดสร้างเหรียญบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เป็นรุ่นแรกตามแบบที่พ่อเที่ยงเมืองอินได้แกะสลักไม้ไว้เพื่อชาวบ้านที่ศรัทธาได้บูชาพร้อมกับพัฒนาวัดเรื่อยมา ในเวลานั้นพื้นที่แถบนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้มีกองร้อยทหารพรานมาตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราวอยู่ที่วัดเจดีย์ ทหารทั้งกองแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยในคืนแรกเพราะมีเด็กเที่ยวมาหยอกเล่นดึงแขนดึงขา โดนปืนตีศีรษะบ้างชาวบ้านจึงแนะนำให้ทหารกลุ่มนี้บอกกล่าวแก่ดวงวิญญาณไอ้ไข่และตั้งเครื่องเซ่นให้กับไอ้ไข่ด้วย คืนต่อมาทุกอย่างก็สงบไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกเลยเมื่อทหารพรานนำเรื่องนี้ไปเล่าต่อชื่อเสียงของไอ้ไข่ก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น โดยวิญญาณของไอ้ไข่ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนอกจากจะปรากฏร่างให้เห็นและอาจออกมาล้อเล่นกับคนที่มาค้างแรมในวัดแถมยังคอยช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนวัวควายข้าวของสูญหายก็มาขอให้ช่วยกันหาซึ่งก็มักจะได้ผลสำเร็จเสมอ หก ขอได้ไหว้รับสโลแกนประจำตัว ชื่อเสียงในด้านความขลังและศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นั้นเป็นที่รู้จักโด่งดังทำให้ชาวบ้านทั่วทุกสารทิศเดินทางมาที่วัดเพราะอยากสมหวังในเรื่องที่ตั้งใจสักครั้งและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้ไข่มักจะให้โชคลาภแก่ผู้ที่ศรัทธาแรงกล้าจริงๆที่มากราบไหว้ขอพรขอลาภขอให้ประสบความสำเร็จต่างๆ โดยมีคำพูดประโยคหนึ่งเปรียบเสมือนสโลแกนว่าไอ้ไข่นั้นขอได้ไหว้รับโดยหากสมหวังแล้วก็ต้องรักษาสัจจะวาจาที่ให้ไว้กับไอ้ไข่ นำสิ่งของมาไหว้หรือมาแก้บนตามสัญญา เจ็ด เคล็ดลับการขอพร เชื่อกันว่าหากต้องการให้สมหวังในช่วงเวลาที่ไปกราบไหว้ขอพรต้องทำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มหวานหวานพูดจาดีห้ามทำหน้าบึ้งทำตาดุใส่เพราะไอ้ไข่จะไม่ชอบ และเวลาขอพรต้องขอสิ่งที่ต้องการให้ชัดเจนเช่นแทนที่จะขอให้มียอดขายดีๆก็บอกไปเลยว่าขอให้ทำยอดขายได้หนึ่งล้านแล้วนำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาถวายเป็นต้น สำคัญที่สุดจะต้องเป็นผู้ที่มีพลังจิตพลังศรัทธาแรงกล้าเพื่อใช้เป็นตัวเชื่อมต่อในการขอพร ขออำนาจบารมีจากไอ้ไข่และต้องเป็นผู้ที่รักษาสัจจะเป็นที่หนึ่ง แปด สิ่งของที่ไอ้ไข่ชอบ ที่วัดเจดีย์มักจะมีผู้คนนำสิ่งของมาแก้บนไม่เว้นในแต่ละวันโดยเชื่อกันว่าไอ้ไข่ วัดเจดีย์ชอบขนมเปี๊ยะน้ำแดงชุดทหารชุดตำรวจไก่ปูนปั้นหนังสติ๊กและประทัดเลยไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะได้เห็นรูปแกะสลักของไอ้ไข่สวมชุดลายพรางทหารสวมแว่นตาดำซึ่งมาจากสิ่งของที่ชาวบ้านนำมาแก้บน และตั้งแต่บริเวณปากทางเข้าวัดก็จะเต็มไปด้วยรูปปั้นไก่ชนทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่วางอยู่มากมาย และก็ยังจะมีร่องรอยเศษชิ้นส่วนที่เกิดจากการจุดประทัดกองเอาไว้อยู่ ส่วนเสียงประทัดนั้นก็ดังให้ได้ยินแทบไม่เว้นในแต่ละวัน แต่ว่ากันว่าเราสามารถแก้บนด้วยอะไรก็ได้ตามที่ต้องการอย่างเช่นนำของเล่นแบบอื่นไปให้หรือขนมต่างๆที่ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะเพียงอย่างเดียวเพราะเชื่อว่าการแก้บนด้วยสิ่งของแบบเดิมตามที่ไอ้ไข่ชอบอาจจะทำให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รู้สึกเบื่อก็ได้ จนถึงทุกวันนี้ความเชื่อของผู้คนที่มีต่อไอ้ไข่ยังไม่มีทีท่าว่าจะเสื่อมคลายไปง่ายๆโดยในแต่ละวันนั้นยังคงมีผู้คนหลั่งไหลมาสักการะขอพรขอโชคลาภสลับกับภาพของผู้คนอีกจำนวนมากที่เดินทางกลับมาแก้บนตามที่ให้สัจจะวาจาไว้กับไอ้ไข่ซึ่งแม้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนก็เคยมาขอพรและสำเร็จแล้วก็มี ปัจจุบันรูปแกะสลักไม้ไอ้ไข่ยังคงตั้งอยู่ในศาลาหลังใหญ่ของวัดเจดีย์รอต้อนรับผู้คนซึ่งต้องการที่พึ่งรวมทั้งนักเสี่ยงโชคทั้งหลายที่เดินทางมาหาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ตามศรัทธาที่เชื่อกันว่าขอได้ไหว้รับ